โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮงง้วน Channel นะฮะ โอเคครับกลับมาเจออีกครั้งแล้วนะครับกับเกมกิเลนนะครับผม วันนี้กิเลนห้าร้อยบาทนะครับ จัดไปครับวันนี้จะเป็นเท่าไหร่นะฮะจะแตกไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม เฮียก็มาเล่นตอนประมาณช่วงบ่ายสามโมงครึ่งนะตอนนี้นะฮะ จัดไปครับเริ่มที่ bet สิบบาทก่อนทุกคนนะเอามาห้าร้อยทุกคน เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้งวนด้วยนะฮะ ตื่นมาเนี่ยก็เอาเลยครับโอ้เป็นเชียร์สองช่องสวยว่าได้อุ้ยได้เรือใบด้วยโอ้โหเรือใบสวยๆครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อะไรของกูเนี่ย <laughs> อุ้ยได้คิว ขอเป็นโอ้โหโอเค มาถึงก็ก้อนโตไปหนึ่งดอกครับทุกคนโอเคครับผมไปฮะลุยกับลุยไปกับเฮียงวนครับผม ไปกันต่อครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะฮะ ส่วนใครอยากดูเกมอะไรที่ อยากดูนะครับหรือว่าอยากให้เฮียเล่นเกมไหนหรือว่าอยากให้ทุนเอาทุนมาเท่าไหร่หรือหมุน bet ไหนก็บอกกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะฮะ ส่วนถ้าเฮียเล่นได้เยอะหรือว่ายังไงก็คนคนนั้นได้รางวัลแน่นอนครับผม แจกรางวัลกันไปเลยครับวันนี้ คอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะครับผมส่วนใครถ้าใครอยากได้รางวัลนะฮะ แนะนำเกมแนะนำอะไรกันมาครับเนี่ยฮะเข้าฟรีฟรีเกมแล้วทุกคนจะบอก free spin ฟรีเกมอะไรวะเออ เอาฮะเรียบร้อยครับตอนนี้ฟรีเกมเรียบร้อยครับรอมันไหลให้หยุดครับผม จัดไปครับทุกคนเป็นกำลังใจให้เฮียงวนด้วยนะฮะ วันนี้ช่วงบ่ายสามเฮียว่างฮะก็เลยมาจัดกันซะหน่อยนะกับเกมกิเลนในวันนี้นะครับ โอเคเด็กๆจัดไปครับ อืม มาว่ะเอาเรื่อง มาว่ะเอาเรื่องเออ เป็นไงสร้อยไปดิโอ้โหไม่สร้อยบ้าเอ้ย โอเคครับ จัดไปฮะโอ้โหมันไม่ค่อยติดเลยนะฟรีเกม อย่างว่าช่วงบ่ายสามคนเล่นเยอะ <laughs> จะไปแย่งเขาก็ไม่ได้นะ แย่งเขาอะไรเขายากลำบากลำบนเคไปช่องสองอะโอเคมาพอดีครับตามฟอร์มโอ้โหถ้าได้ถังทองนะเพื่อนโอ้โห โอ้ วันนี้ไม่มีตัวกวนครับพอดีหลานยังไม่กลับจากมหาลัยนะ ไปเรียนมหาลัยอยู่ทุกคนไอ้นี่มันก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะ เสียอย่างนะแม่งเล่นสล็อต <laughs> คลิปนี้เฮียก็สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นตามนะครับผมดูความสนุกสนานดูความบันเทิงก็พอเด็กๆ ใครอยากดูเกมอะไรก็บอกกันได้เลยนะครับ อ่า ส่วนใครแนะนำแล้วเฮียเล่นแตกก็บอกเลยนะครับว่าแจกครับผมแจกรางวัลแน่นอนฮะ ไว้บอกช่องทางกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะคอมเมนต์ใต้ล่างก่อนนะว่าให้และแอดไปไหนนะฮะก่อนก็เดี๋ยวรอดูกันทุกคน <coughs> โอ้ยก็ ช่วงนี้ก็ไอไอฮะไอไอเป็นเป็นหายหายทุกคน <coughs> อากาศมันร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวทุกคนนะ เฮียก็แพ้อากาศด้วยช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่ไม่ใช่โควิดแน่นอนนะเด็กๆนะ เป็นมาแล้วรอบนึงฮะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะทุกคน <laughs> ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับก็เหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาพอดีเฮียแข็งแรงครับออกกำลังกายทุกวันนะ แต่แพ้อากาศเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเราเล่นทุกคนนะ เข้าใจลึกซึ้งเลยครับถ้าใครเป็นแล้วทรมานเนี่ยรู้สึกเลยครับผม วันนี้ทุนมาห้าร้อยก็น่าจะเล่นแบบสบายใจได้อยู่นะขอเอช่องช่องแรกไปดูเป็นเอโอ้โหไม่มีวะ เอไปโอ้โหไม่มีเอไป โอ้โหไม่มาเอไปโอ้โหกูรอตั้งนานไปลงช่องสามกูถามจริง เออ ช่วงนี้เฮียก็เน้นไวๆอยู่นะทุกคนนะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเมื่อเช้าเกิดเรื่องดีๆขึ้นนะทุกคนนะ ก็มาจัดกันหน่อยนะทุกคนวันนี้มาแบบอารมณ์ดีฮะ อยู่กับเฮียแล้วมีความสุขครับนี่จัดไป จัดไปดีเออได้เอแน่นอนได้แล้วโอ้ได้แค่นี้ เคป่ะโอเคลุ้นไอ้นี่ว่ะฟรีเกมทุกคน มาอีกแล้วสวยงาม เดี๋ยวลง โอเคเออขอสักห้าหกตัวไม่ได้วะสี่ตัวไม่อิ่มนะเพื่อนเคโอ้โหลงด้วยเออ ไปลงอีก free game scatter ลงอีกมานี่ว่าเฮ้ยโอ้โหไม่มีทุกคน เสียดายนะ โอ้มายังบ่อย free game มายังบ่อยไม่จ่ายเลย <laughs> ไปลุยกันครับ จริงๆพูดถึงว่าเฮียก็ได้สักเออสองพันสามพันนี่ก็พอใจแล้วนะขอแล้วดีกว่า ไม่อยากจะ ไอ้นี่มากนะ ไม่อยากจะไปต่อมากมายทุกคน เดี๋ยวจบ <laughs> โอเคอ่าได้ฟรีแล้วหนึ่ง ได้ฟรีแล้วหนึ่งไอ้อยากรู้จริงๆนะเฮียอันนี้ใครใครบอกหน่อยนะไอ้คำว่าละหนึ่งละหนึ่งนั้นมาจากไหนวะเห็นไอ้หลานมันชอบพูดจังเลยทุกวันจริงๆนะ ได้แล้วหนึ่งอะไรเงี้ย หิวแล้วหนึ่ง โวยวายแล้วหนึ่งอะไรเงี้ยมาจากไหนวะไอ้ละหนึ่งละหนึ่งเนี่ยไม่ติดมาจากใครก็ไม่รู้นะทุกคน อ่า อ่ะไป ยังไงโอ้โห อ่า เอาดิสี่ โอ้โหไม่มีเพื่อน โอ้มันแจกบ่อยนะฟรีเกมแต่มันไม่ได้ตังค์เนี่ยทุกคนเด็กๆเอออย่าแจกดีกว่าถ้ามันมาอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ตังค์อ่ะเออ มาเพื่อ เอาดิ A สองตัวเลยกล้าปะล่ะบึ้มโอ้โหเป็น J เฉย ทีนี้ไม่ J สองตัวว้า สุดท้ายไงทิ้งทวนไป โอเคยังติดยังดี อย่างน้อยๆก็ของฟรีครับจัดไปฮะ ไม่ไม่ไม่เบาๆฮะร้อยสี่สิบบาททุกคนไปขึ้นเบ็ดดีกว่ายี่สิบนะ โอเคไปลุย เอาดีเออ โอ้โหขอเอลงเลยช่องสามง่ายๆได้ไม่ยากเออถังทองไปดี ได้มาด้วยโคตรบันเทิงดอกนี้สามร้อยยังไงต่อไปอีก โอเคได้ถังทองต่อ เออ คิวโอ้โห ไปฮะสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาททุกคนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเฮียง้วน Channel ด้วยนะ จะลงคลิปทุกวันเลยนะครับกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมีกำลังใจในการลงคลิปในทุกๆวันครับมาคุยกับทุกๆคนนะ เล่นเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงนะทุกคน ก็ดูเป็นความสนุกสนานดูความบันเทิงก็พอนะครับโอ้โหแล้วดู กบกันเรือทุกคนดูดิ เสียดายบ้าเอ้ย โคตรเสียดายทุกคนนะไปฮะ ลุยต่อ อย่าเฮียว่าเปิดไอ้นี่ดีกว่าวะ เปิดเทอร์โบแล้วซื้อ spin ดีกว่านะ ขอสัก สามสิบหมุนกันไปไป ยี่สิบบาทนี่แหละสามสิบหมุนเออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอรอก่อนรอก่อนรอรอซื้อโอ้ไม่ซื้อดีกว่าวะมันห่วยอ่ะวันนี้ free spin อ่ะ ไม่อยากซื้อเลย ไม่ค่อยดีนะทุกคนนะ โอ้โหไม่ครับโอ้โหอย่างกินครับอย่างดูด พูดถึงดูดนะไม่ได้มาได้เลยเนี่ยได้มาหน่อยเดียวเอง วันนี้ก็เติมเยอะหน่อยนะ จริงๆอ่ะใจจริงแบบเอาจริงๆนะอยากได้สักห้าพันเว้ยเพราะว่าแบบมันก็สิบเท่าใช่ไหมแต่ดูทรงคงไม่ถึงละ <laughs> ดูทรงคงยากทุกคน น่าจะยากอยู่ โอ้โหดูดิ ขึ้นเลยแม่งเลย มาขอสักโอ้โหสี่สิบเลยไปไปลุยใจใจหน่อยดิเฮียง้วน เออใจใจหน่อยง้วนเออห้าสิบไปเลยไป เอาดิ โอ้ยโอ้โหไม่เจช่องสองไม่เจกูถามจริงตัวยังถูก ตัวยังถูกไม่เจให้โคตรเชื่อเลยเพื่อน ปึ๊บปึ๊บเออนั่นแหละแตกไป แตกไปเออใจใจหน่อยขึ้นเบ็ดได้ถูกเวลาจริงๆทุกคนไปฮะสองพันแล้ว ขอสักสองพันห้านะ เออสักครึ่งหนึ่งจากที่ได้อยากได้ก็ยังดีทุกคน ขอสักสองพันห้าจะแบบจะไม่ดื้อเลยเฮียจะไม่ดื้อเลยนะ เฮียจะเป็นคนดีของที่บ้านเลย เออ สิบเออต่อ ไหลเรื่อยๆโอ้ถูกต้อง ไปฮะไปอย่างรวดเร็วครับโอ้โหติด เอป่ะโอ้โหเออได้เอ ได้เอจัดไปยังไงต่อปึ๊ดอืม ดังปื๊ดดังปื๊ดเออสองห้าแล้วว่ะ ไปกันต่อนิดนึงอีกนิดนึงขอนิดนึงยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม โอเคน่าจะพอใจได้แล้ว <laughs> ขอสามพันเลยขอสามพันเลยเพื่อนเออ ขอสามพันพักกัดต่อเออขอสามพัน จบด้วยฟรีเกมก็ได้นะสวยๆฮะ สามพันแล้วทุกคนก็จะประมาณนี้นะฮะวันนี้ <laughs> โอเคฮะไม่ไปต่อดีกว่านะ ต้องแหม่ต้องยัดเบ็ดใส่พวกกิเลนพวกนี้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โอเคครับวันนี้กิเลนก็จะประมาณนี้นะก็ฝากติดตามเฮียง้วน Channel ด้วยนะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อจะลงคลิปกันทุกๆวันเลยนะครับผมโอเคครับวันนี้เฮียกับกิเลนนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับวันนี้แตกไปอีกแล้วครับแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือเฮียถือว่าโอเคนะฮะช็อตสวยๆก็มีให้เห็นเยอะอยู่นะทุกคนนะก็ดูเป็นความสนุกสนานดูความบันเทิงก็พอครับอย่าเอาไปเล่นตามนะฮะวันนี้เฮียกับกิเลนก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับผมลาก่อนจ้าบ๊ายบายเด็กๆ